มา
ไฮไลท์มาถึงแล้วนะครับ
ถ้ามาเที่ยวน้ำตกภูซางนะคะ ข้ามถนนฝั่งตรงข้ามนะคะ จากตรงนู้นนะคะ แล้วก็ข้ามถนนมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีคนขายกับข้าวตรงนี้นะคะ สามารถเลือกซื้อกินได้นะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโสภณ channel นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่น้ำตกภูซางค่ะ อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาค่ะ
ตอนนี้เราไปอยู่ที่ไหนน้องแวว
อยู่ที่น้ำตกภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา
ไปน้องแววพาไปเที่ยวหน่อยวันนี้ ไปพาไปดูที่น้ำตกไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกภูซางนะครับ ยังไงบ้างน้องแวว ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกภูซางนะครับ น้ำก็จะไหลออกมาข้างบนนะครับ น้ำยังเยอะเหมือนเดิม ไปน้องแววเล่นน้ำไหมวันนี้ เอาพาไปที่ไหนอีกน้องแวว เดินไปข้างนู้นไหม ไปลองเดินไปซิว่ามีอะไรบ้าง มาครั้งแรกเหรอน้องแวว
ใช่ค่ะ มาครั้งแรก
นี้ก็จะมาเป็นหลายครั้งแล้วนะครับ นี่น้องแวว พาไปเดินบนสะพานบ้างก็ได้ นี่สะพาน
อ๋อ นี่เขาปิดนะ
อ๋อ
ข้างหน้าเขาปิด
แต่ตรงนี้นี่เขาปิดนะครับ ปกติด้านหน้านี่เขาจะให้คนขึ้นไปด้านบนได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะปิดไว้ก่อน
อ๋อมานี้แล้วก็ขึ้นแบบนี้เลย
ถ้าเขาเปิดก็ จะเดินไปตรงนี้แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ช่วงนี้น่าจะปิดปรับปรุงอยู่
ก็จะมีร้านค้านะคะ
นี่ที่ไหนนะ
ร้านค้าข้างหน้า
อ๋อ
ไฟมา เป็นอุทยานแห่งชาติภูซางนะคะ
ตอนนี้อยู่อำเภอภูซางนะครับ จังหวัดพะเยา ถ้าใครได้มาอำเภอภูซางหรือว่าอำเภอเชียงคำก็ อย่าลืมแวะมาเที่ยวน้ำตกภูซางกันนะครับ
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านค้าด้วย
บรรยากาศก็จะเป็น น้ำก็ยังมีเยอะอยู่นะน้องแววเนาะ ขนาดเลยช่วงสงกรานต์มาแล้วคนก็ยังเยอะแยะเลย ไปทางนู้นไหมน้องแวว ตรงนี้ก็น้ำก็จะลึกหน่อยอ๋อ น้องแววตรงนี้น้ำจะลึกหน่อยเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
ที่ก็กว้างดีนะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะมีกับข้าวขาย
ก็สามารถนำเสื่อมาปูแล้วก็เอาอาหารมากินได้
มาเดินไปไหนดี ข้ามสะพานฝั่งนี้บ้างไหม เนี่ย อันนี้ก็จะมีทางเดินไป ฝั่งนู้นก็จะมีกับข้าวขายนะ
ใช่ไหม มาข้างบนนี่เย็นมากนะคะ
ไหน
ข้างบนนี่ค่ะ
เย็นไหม
เย็นมาก
ไป อ๋อด้านบนก็จะมี ของขายเหมือนกันเนี่ย
มีของขายเหมือนกันนะคะ มีกาแฟค่ะ
อ๋อ ไปเราเดินไปทางโน้นกัน รู้สึกว่าข้างบนจะเย็นดีนะเวียเนาะ อ๋อข้างล่างนี้ก็จะมี อ๋อมีเล่นน้ำหลายจุดมากเลยตอนนี้
โอ้โห
สะพานข้างล่างก็เพิ่งเดินมานะครับ อันนี้สะพานที่สองแล้ว นี่สะพานที่สอง
ไปไหนไม่ได้เนาะ เดินไปไหนไม่ได้เนาะ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะมาสุดตรงนี้
อ๋อนี่ข้างบนไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้แล้ว ที่ไปได้ก็จะเป็นจุดที่เราไปครั้งแรกตะกี้อ่ะ อันนั้นมันก็จะเดินขึ้นข้างบนได้
<laughs> โอ้ใหญ่ยังเลย
ได้ อันนี้ก็จะอยู่ข้างบน
เราลองเดินไปดูข้างล่างต่อปะ
เดินดูข้างล่างเหรอ
ก็มันจะมีที่เล่นน้ำสองฝั่ง ได้ก็จะเป็นฝั่งด้านนี้นะ ตรงนี้ค่ะ ฝั่งด้านนี้ ก็สามารถเล่นได้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของตรงนี้
ก็จะมีร้านค้าขายของ ส่วนมากคนก็จะเล่นเยอะก็จะเป็นจุดข้างล่างไงน้องแวว จุดนี้แล้วก็จะมีข้างล่างอีก คนก็จะเล่นเยอะหน่อย
ก็จบแล้วปะ ที่ไป
ตรงนี้ก็อยู่ข้างบน
แล้วข้างหน้าก็จะมีร้านขายของไปถ่ายข้างหน้ากัน
น้องแววพาเดินชมหน่อย
ข้างหน้านี่ก็จะมีร้านค้านะคะ จะมีหลายร้านนะคะ ใครอยากกินอะไรก็มาซื้อได้ค่ะ
มีหลายร้าน
ซื้อแล้วก็สามารถนำเสื่อมา ด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วก็มานั่งกินที่สนาม
เอาเสื่อมาปูกินได้นะครับ
ก็สั่งอาหารมานั่งกินได้
นู่น เนี่ยกับข้าวที่นู่นไงน้องแวว นู้นก็จะมีเสื้อผ้าขายด้วยนะครับ มีร้านอาหารร้านค้านะครับ
ถ้ามาเที่ยวน้ำตกภูซางนะคะ ข้ามถนนฝั่งตรงข้ามนะคะ จากตรงนู้นนะคะ แล้วก็ข้ามถนนมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีคนขายกับข้าวตรงนี้นะคะ สามารถเลือกซื้อกินได้นะ
อันนี้ก็จะมีร้านค้าขายของเยอะนะครับ
มีหลายร้านเลยนะ
ถ้าใครที่จะมาเข้าห้องน้ำก็ ตรงนี้นะครับ ทางขึ้นเข้าห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะมีร้านค้าขายของ ของก็จะมีเยอะแยะนะครับ ร้านค้าของเยอะ
เอาชาเย็นแก้ว
ไม่ใช่ยังแค่นี้นะ
ชาเย็นปั่น
ร้านค้าก็จะมีหลายร้านนะครับ ไปเราเดินลงข้างล่างกันนะครับ จุดไฮไลท์เราก็จะอยู่ตรงข้างล่างเลยนะครับ ตรงน้ำตกนะครับ ไปเดินมาตามมา
นะ
ไฮไลท์มาถึงแล้วนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้านี่แหละครับ ถ้าใครที่จะมาถ่ายรูปก็มาถ่ายกันที่นี่นะครับ ถ้าใครได้มาก็มาเที่ยวกันที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เย็นสบาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ช่องโสภณ channel ได้จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย